ฉันบอกว่าให้ไปเดทกับฉันยังไงล่ะ
ไม่
เธอแพ้พนันฉันนะ เธอต้องทำตามที่ฉันบอกเนี่ย
ไม่นั่นเพราะนายโกงฉันต่างหากเล่า
เปล่าฉันไม่ได้ทำสักหน่อยนะ
ใช่สิ นายทำ
เออ พี่ชายเออ
เอ๊ะ หล่อนทำอะไรนายไม่แล้วล่ะ คราวนี้ ฮะ
เจ้านี่ชื่อดันเต้เจ๋วเก็บเขาไว้ดีๆซะล่ะ
อ๋อ นายให้ฉันทำไมเนี่ย
ก็ฉันแค่คิดว่าหมอนี่จะอยู่เป็นเพื่อนเธอได้นั้นในเวลาที่เธอรู้สึกเหงาไง
เออ หา ว้าว ดันเต้ นมนายใหญ่จังเลยน่ะ <laughs> ฮ่าฮ่า
เออ โว้เลดี้หน้าอกผู้หญิงอ่ะ
ฮะ เอ้ย
เงี้เจ้าอ้วน
นายชะมัดเลยอ่ะ ปล่อยมือสักทีฉันเดินไม่ได้หรอกนะ
พูดดันเต้ฉันขอร้องก่อนเซ่
ว่าไงนะ ไม่มีทางหรอก
ฮัชิว
เป็นอะไรหรือเปล่าพ่อ
ไม่เป็นไร
เอาจริงสิ แอบเข้าห้องของฉันโดยไม่ได้รับอนุญาตเนี่ยนะ ไอ้นิสัยไม่ดีแบบนี้ของนายในร่างปกติเนี่ย เว้นเสียแต่มันเป็นหน้าที่ของพวกบริการอะนะ ว่าแต่นายจะไม่สร้างปัญหาเวลาอยู่ที่ห้องฉันใช่ไหมอะ ดีเลย ในที่สุดพวกเราก็เข้าใจตรงกันนะ ขอบใจนะ ยิ้มกริ่มเลยนะเจ้าดันเต้ตัวจิ๋ว นี่คือเลดี้ตัวน้อย นายเก็บไว้สิ
ฮะ
ฉันแค่คิดว่าเจ้าเด็กนี่จะอยู่เป็นเพื่อนนายได้นะ ในเวลาที่นายรู้สึกเหงาน่ะ
แม่นั่น เออ เอ้ย อืม เออน่ารักจังเลยนะ